เจริญสุขบรรดาพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย มิตรในเรือนเพื่อนในบ้าน มาพบกับญาติโยมตามปกติ เอ้ย ใหญ่แมงมุม เข้าหน้าหนาวแล้วใหญ่แมงมุมก็ โยงใย <laughs> แล้ว ไม่ใช่โยงใยธรรมดาโยงใยขวางทางเดินซะด้วยนะ เออ ที่อื่นก็มีมากมายไม่ไปมาโยงใยขวางทางเดินนี่แหละ <coughs> ขออภัย คราวนี้ก็ ต่อจากเมื่อวานนี้เลย เมื่อวานนี้สร้างนครกบิลพัสแล้วนะ ตามที่ พระดาบส ชื่อว่ากบิล กบิล กบิลดาบส ได้ ยกที่ตรงนั้นให้กับ ทั้งเก้ากษัตริย์ พระองค์ ทั้งเก้าพระองค์ ก็ เลยตั้งนครตรงนั้นแล้วก็ตั้งชื่อให้ว่า เป็นชื่อ นครกบิลพัส อ่า กบิล กบิล นครกบิลพัสนะ มีข้อความอะไรเข้ามา ศากยราชตระกูลจาก การอภิเษกสมรสกันเอง อ๋อ เดี๋ยวค่อย ค่อยอธิบายเนาะ ค่อยอธิบายข้อความ ลำดับนั้นอำมาตย์ทั้งแปด จึงปรึกษากันว่า พระราชกุมารทั้งหลายนี้ก็ทรงเจริญวัยวัฒนา ถ้าอยู่ในสำนักพระราชบิดา ก็จะกระทำอาวาหะ วิวาหะมงคลการ ก็การบัดนี้เราทั้งหลาย เป็นผู้ใหญ่ทรงพระกรุณาโปรด ให้มาทำนุบำรุงบริรักษ์พระราชกุมาร และการอันนี้ก็เป็นการก็เป็นภาระธุระของเรา ควรจะจัดแจงจึงชอบจึงจะชอบ ก็ชวนกันเข้าไปกราบบังคมทูลปรึกษาว่า ข้าพระพุทธเจ้า จะไปขอพระราชธิดา แห่งกษัตริย์เมืองอื่นมาอภิเษกกับด้วยพระองค์ เมื่อพระราชกุมารทั้งหลาย ทรงสดับดังนั้นจึงตรัสตอบว่าเรามิได้เห็นนางขัตติยราชธิดาแห่งกษัตริย์ทั้งหลาย ทั้งหลายอื่น ซึ่งจะเป็นบรมขัตติยาสัมพินชาติชาตรี อันประเสริฐเสมอเหมือนด้วยเรา อันหนึ่งขัตติยราชกุมารทั้งหลายอื่นนั้นเล่า ก็มิได้อับ อาสัม พินพงศ์กษัตริย์ชาชาติชาตรี เสมอเหมือนด้วยเชษฐเชษฐกนิษฐกนิษฐภคินีโดยแท้ เนื่องว่าเบื้องว่าจะอภิเษกสังวาส กับด้วยขัตติยราชสกุลทั้งหลายอื่น เกรงว่าราชบุตรธิดา ของเราซึ่งจะบังเกิดนั้น จะไม่เป็นขัตติยชาติอันบริสุทธิ์ ฝ่ายข้างบิดาบ้าง ฝ่ายข้างมารดาบ้าง ก็จะถึงซึ่งชาติสัมเพศเสื่อมเสีย ขัตติยวงศ์ไป เพราะเหตุนั้นเราทั้งหลายชอบใจจะอภิเษก สังวาส กับด้วยพระกนิษฐราชภคินีแห่งเรา ขัตติยวงศ์ของเราจึงจะบริสุทธิ์ขัตติยาสัมพินสัมพินชาติโดยแท้ และพระราชกุมารทั้งหลายจึงได้ตั้งไว้ซึ่งเชษฐภคินีองค์เดียว นั้นให้เป็น นั้น ในที่เป็นราชมารดาแล้ว ก็ กระทำสกะสกะสังวาสกับ ด้วยพระกนิษฐภคินีทั้งสี่นางนั้นเป็นคู่คู่ กันด้วยกลัวชาติสัมเพศ จนเจริญพระราชบุตรพระราชธิดาเป็นอันมากเหตุดังนั้นกษัตริย์ทั้งหลายในกรุงกบิลพัสดุ์นั้น จึงได้นามปรานามกรปรากฏว่าสักยราชตระกูล เพราะทำสักกะสกะสังวาสใน ราชวงศ์แห่งตนแห่งตน อันนี้เป็นเรื่องต้น อุบัติเหตุแห่งสักยราชตระกูลอ่า อมาตย์ที่ติดตาม ที่ติดตามมา ในบัญชาของ เอ่อ เจ้าเมืององค์นั้นน่ะเนาะองค์องค์ที่เสด็จมาน่ะ ที่เสด็จออกจากมาน่ะจำชื่อไม่ได้ <laughs> อาตมาจึงอาตมาจึง จึงขี้เกียจไอ้ที่จะ อ่านที่จะเล่าเรื่องตั้งแต่เบื้องต้นนี่เลยเนี่ยตั้งแต่เรียนมาก็เหมือนกัน ตั้งแต่เบื้องต้นชื่อคนชื่อเมืองชื่ออะไรนะอุ้ยน่าน่า น่า มันไม่ใช่น่าเบื่อแต่ว่ามันไม่จำไม่อยากจำเพราะมันเยอะ ชื่อตัวละครเยอะ ชื่อกษัตริย์เมืองนั้นกษัตริย์เมืองนี้แล้วมีพระบุตรพระราชบุตรราชธิดาเท่าไรเท่าไร โอ้สืบทอดกันมาสืบทอดกันมาโอ้ย จดจำกันไม่หวาดไม่ไหว แค่แค่เลยมาวันเดียวเมื่อวานนี้เอง โอกากราชหรือเปล่า <laughs> พระเจ้าโอกากราชถ้าผิดก็ต้องขออภัยแล้วทำไมไม่เปิดดู ไม่ต้องเปิดดูละเสียเวลา ก็ได้ปรึกษาว่าเอ๊ ก็คำนึงคิดอยู่ในใจว่าเอบัดนี้พระราชโอรสและก็พระราชธิดา ก็เจริญวัยสมควรพอที่จะ มีคู่ มีคู่ครองได้แล้วนี่ถ้าหากว่าอยู่ที่เมืองนะ พระราชบิดาก็คงจะ จัดการ พิธีอันมงคลไปแล้ว เราซึ่งได้รับ บัญชามาจาก พระองค์ก็ควรที่จะจัด ที่จะจัดแจงเรื่องนี้ให้เป็นธุระภาระของเราให้สำเร็จรุ่ร่วงไปได้ด้วยดี ก็จึงเข้าไปปรึกษากับ พระราชกุมาร คือว่าบัดนี้เนี่ยสมควรที่จะ มีคู่ครองแล้ว เดี๋ยวเกล้ากระหม่อมพวกฉันเนี่ยข้าพเจ้าเนี่ย จะไปหา ธิดาจะไปหาหญิงงามที่คู่ควรกับพระองค์มาอภิเษกสมรสให้ แต่ว่าพระราชบุตร นั้นกลับปฏิเสธว่าโอ้ไม่ดีหรอก ถ้าหากว่าเราไปอภิเษกกับธิดา หรือหญิงอื่น ก็จะทำให้ สักยะราอาก็จะทำให้ราชวงศ์ของเรานี่เสื่อมไม่บริสุทธิ์ คือพราหมณ์นี่เขาจะถือสายเลือดเป็นเป็นหลักเลยนะ สายหลักสืบทอดกันมา จะต้องจะต้องบริสุทธิ์ด้วยด้วยด้วยสายเลือด จึงจะคู่ครองกันได้ ก็ปฏิเสธแล้วก็ยก พระพี่นางคนโต องค์โตเนี่ย ให้เป็นให้อยู่ในตำแหน่งที่ พระมารดาก็คือยกให้เป็นแม่นะยกให้เป็นแม่พวกเราเลย ทั้งแปดองค์เลยแล้วก็ ทั้งทั้งสี่ ทั้งราชกุมารและราชกุมารีก็อวาหะมงคลด้วยกัน จึง มี แล้วก็มีพระราชบุตรพระราชธิดา สืบทอดกันมาจึงเป็นตระกูลสักยราช จึงเป็นสักยะเป็นเป็นตระกูลสักยราชวงศ์นี่คือที่มาของสักยราชวงศ์ราชราชราชวงศ์พระองค์นี้อ่า พระโพธิสัตว์เคยอุบัติในราชวงศ์นี้เป็นพระเวสสันดร สมัยนั้นน่ะในราชวงศ์นี้แหละนะ พระเวสสันดรของเรา ในชาติหนึ่งก็ได้เกิดมาอยู่ในราชวงศ์นี้ชื่อว่าเวสสันดร ซึ่งก็เป็นเวสสันดรชาดก มีอยู่ครั้งหนึ่งแล้วก็เมื่อ สวรรค์ที่โควงคตแล้วก็ไปเสด็จอุบัติขึ้นอยู่บนสวรรค์ชั้นดุสิตโน่น เป็นพระโพธิสัตว์อยู่ที่สวรรค์ชั้นดุสิตรอ ที่จะมาเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าองค์ของเราปัจจุบันนี้แหละเอ้า สิบนาทีเข้าไปแล้ววันนี้ก็คงจะต้อง ขอยุติไว้เท่านี้ ก็ขอความสุขความเจริญจงมีกับบรรดาท่านสาธุชนทุกคนทุกท่านเทอญเจริญพร